สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่แถวถนนเพชรเกษม1นะครับ เพื่อพาทุกท่านไป ชมแยกท่าพระนะครับ ซึ่งเป็น แยกที่ เป็นจุดเริ่มต้นของถนนเพชรเกษมสู่ภาคใต้นะครับแล้วก็ถนนจรัญสนิทวงศ์หรือจะเป็นถนนรัชดาภิเษกนะครับ ซึ่งเป็นแยกที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูไปชมกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณถนนเพชรเกษม3นะครับ ตรงไปก็จะเป็น แยกท่าพระนะครับ เป็นเพชรเกษมขาออกนะครับ ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นขาเข้านะครับ ที่เห็นนั่นคือสะพานข้ามแยกท่าพระนะครับ ไปบางแคไปหนองแขมนะครับ ส่วนเลี้ยวซ้ายก็จะไปรัชดาภิเษกแล้วก็ เลี้ยวขวาไป บางกอกน้อยนะครับจรัญสนิทวงศ์นะครับ ตรงไปก็จะไป บางแคนะครับ แต่ว่าเป็นไฟแดงนะครับ เป็นสะพานข้ามแยกท่าพระนะครับ แต่ว่าเป็นขาเข้า กรุงเทพนะครับ ไปวงเวียนใหญ่นะครับ นี่ครับนี่เป็นด้านล่างสะพานข้ามแยกนะครับ บริเวณนี้เป็นขาออกนะครับ ส่วนฝั่งโน้นเป็นขาเข้านะครับ ไปทางวงเวียนใหญ่กรุงเทพนะครับ สองช่องจราจรนะครับ ทั้งขาออกขาเข้านะครับ ครับอยู่ใต้สะพานข้ามแยกท่าพระนะครับ ไม่ต้องรอไฟแดงนะครับ ก็มีรถที่จะยูเทิร์นด้านล่างนะครับ มีสถานีรถไฟฟ้าด้วยนะครับสี่แยกท่าพระนะครับ และด้านล่างยังมีอุโมงค์นะครับลอดนะครับ นี่นะครับ บริเวณแยกท่าพระนะครับ เลี้ยวซ้ายนี่จะไปมเหสวรรค์นะครับ ถนนรัชดาภิเษกนะครับจุดเริ่มต้นนะครับ จะไปมเหสวรรค์ดาวคะนองนะครับ ด้านบนเป็นสถานีรถไฟฟ้า BTS นะครับ สถานีท่าพระนะครับ บริเวณนี้เป็นถนนรัชดาภิเษกนะครับ จะไปทาง สี่แยกมเหสวรรค์ดาวคะนองนั่นแหละครับพระราม3นั่นแหละครับ ส่วนทางนี้จะเป็นถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ ไปทางบางกอกน้อยนะครับ บางพลัดนั่นแหละครับ แล้วก็เป็นสะพานข้ามแยกแล้วก็เป็นสถานีรถไฟฟ้า BTS นะครับ สะพานข้ามแยกท่าพระนะครับ ด้านซ้ายมือจะไปทางบางแคนะครับ ส่วนขวามือก็จะเข้ากรุงเทพนะครับ อีกมุมหนึ่งนะครับบนจะเป็นสถานีรถไฟฟ้า BTS ท่าพระนะครับ ด้านล่างซ้ายมือจะไป บางกอกน้อยนะครับ จุดเริ่มต้นถนน จรัญสนิทวงศ์นะครับ ด้านหน้าเป็นสี่แยกท่าพระนะครับ มีอุโมงค์ให้รถ ด้านล่างมีอุโมงค์ให้รถยนต์ลอดด้วยนะครับ นี่คือความเปลี่ยนแปลงนะครับของสี่แยกท่าพระนะครับ นี่นะครับมีโอกาสนำภาพมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับ มีโอกาสนำภาพมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนะครับสี่แยกท่าพระนะครับ นั่นก็คือบรรยากาศสี่แยกท่าพระนะครับ สี่แยกที่เจริญนะครับ ในฝั่งธนบุรีนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับ การรับชมและติดตามนะครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ